ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนปีนี้กระทรวงเกษตรจะใช้เงินหนึ่งแสนล้านบาทสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตสินค้าเกษตรโดยไม่น้อยหน้าปีที่ผ่านมานะ <laughs> จะบอกให้
เรื่องราวของพี่น้องเกษตรกรตั้งแต่ใต้ดินบนดินในน้ำและบนฟ้า ฟันฝ่าแก้ไขอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงของพี่น้องเกษตรกรไทยให้ลุล่วงจงได้ใช่ไหมครับ
ดร.ทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมทีมงาน
ไม่ใช่มีแค่ผมผมมีทีมงานพร้อมเพื่อเกษตรกรและประชาชนคนไทยครับ
เอาเย้
ผู้อำนวยการกองกลางสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
ผู้ช่วยปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ
ยืนยันถึงงานที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำลังทำเพื่อเกษตรกรไทยและสังคมไทย
งบประมาณของกระทรวงเกษตรปีนี้นะเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ประมาณแสนกว่าล้านบาท
แสนกว่าล้าน
ยี่สิบสองหน่วยงานในกระทรวงเกษตรครับ
ครับแสนกว่าล้านเนาะ
ครับ
ถ้าใช้งบนี้หมด ภายในสิ้นปีแล้วท่านคิดว่าเงินที่ใส่ลงไปมันจะสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้กับสินค้าเกษตรผลิตภัณฑ์เกษตรหรือ จี ดี พี มวลรวมขึ้นไปอีกสักเท่าไหร่ครับ
อันที่หนึ่งต้องดูที่เกษตรกรนะครับตัวเขาเองว่า อาจจะหลุดพ้นจากเส้นของความยากจนเนี่ย เราตั้งเป้าไว้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนเกษตรกร อันที่สองก็มาดูปัจจัยการผลิตโดยเฉพาะเรื่องน้ำเป็นการเพิ่มพื้นที่ชลประทานได้ปีละประมาณ สามแสนห้าหมื่น ไร่ อันที่สามก็มาดูผลิตภัณฑ์ มวลรวมก็เพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
เราคาดหวังว่าได้ตามนี้
ก็ที่ผ่านมาก็อยู่ในเกณฑ์ตลอดตั้งแต่ปีหกหนึ่ง หกสอง
มั่นใจว่าเกษตรกรยังจะมีรอยยิ้มได้
นี่คือผู้ร่วมปฏิบัติงานซีกขวาซีกซ้ายด้านหลังด้านข้าง
รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ
รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ
ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรครับ
ผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ
ทุกคนพร้อมที่จะพาเกษตรกรไทยไปสู่สิ่งที่ใสและแจ๋วแม่นบอ
แม่นแล้ว
รัฐบาลเป็นเพียงส่วนเดียวตัวเกษตรกรเองก็ต้องเปิดรับกับทุกเรื่องด้วยครับ
สรุปเกษตรไทย
ยังใส
และ
ยังแจ๋ว
มองดูดวงดาวยังแวววาวสุขใสเกษตรกรของไทยยังจะก้าวไกลไปกัน เรื่องของความรู้เราต้องรู้เท่าทันเกษตรอินทรีย์เชิดชันปัจจุบันพาชาติก้าวไกล ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปอย่างนี้อย่างนี้ว่าแม่ทัพเต็มที่พร้อมลุยแต่เราเกษตรกรจะมัวตั้งรับอยู่อย่างเดียวโดยไม่ตื่นรู้มิได้แล้วเด้อ <laughs> สิบอกให้
เรื่องของความรู้เราต้องรู้เท่าทันเกษตรอินทรีย์เชิดชันปัจจุบันพาชาติ